มาดูวิธีการลงทะเบียนสินเชื่อสำหรับผู้มีอาชีพอิสระ ได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนาโควิด-19 ในวงเงินกู้ 10,000 บาทนะคะ ที่ www.gsb.ro.th ก็มีข้อตกลงและยินยอม ระหว่างธนาคารกับผู้กู้นะคะ ก็อ่านให้ละเอียด ข้าพเจ้าได้อ่านรับทราบและเข้าใจข้อตกลงและเงื่อนไขข้างต้นทุกประการ และยอมรับว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นความจริง ข้าพเจ้าขอแสดงเจตนาตกลงไม่ตกลงตามที่ระบุไว้ข้างต้นนี้ ก็ติ๊กได้เลยนะคะสำหรับใครที่จะกู้ ก็ทำตามคลิปได้เลยนะคะ กรอกเลขที่บัตรประชาชนลงไป 13 หลักนะคะ คำนำหน้า บวกชื่อผู้ลงทะเบียน และก็นามสกุล โทรศัพท์มือถือ อาชีพอิสระที่ไม่เป็นเกษตรกร ติ๊กใช่นะคะ แล้วก็วันเดือนปีเกิด พ.ศ. นะคะ ใส่บ้านเลขที่ หมู่บ้าน อำเภอ ตำบล จังหวัด รหัสไปรษณีย์ รายได้ต่อเดือนนะคะ รายได้ต่อเดือนปัจจุบัน ผลกระทบ ธนาคาร ที่ใกล้สถานที่ประกอบอาชีพนะคะ แล้วก็ติ๊กลงทะเบียนได้เลยนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ